สวัสดีค่ะ ชั่วโมงคณิตศาสตร์วันนี้ครูจะพานักเรียนมาทบทวนเรื่องของการคูณ ที่มีตัวตั้งสี่หลักและมีตัวคูณหนึ่งหลักนะคะ มีแบบทั้งมีการทดและไม่มีการทดอย่างละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งโจทย์คือ สองพัน สิบสาม คูณสาม ตัวตั้งคือ สองพัน สิบสาม ตัวคูณคือ สาม นะคะ ในการเขียนตัวตั้งแต่ละหลักนะคะ ให้มีการเว้นระยะเล็กน้อย เพื่อที่จะง่ายต่อการคูณนะคะ ขีดเส้นขั้นหนึ่งเส้นนะคะ ทบทวนเรื่องการคูณ คือเราจะเริ่มคูณกันที่หลักอะไรก่อน หลักหน่วยใช่ไหมคะ เริ่มคูณที่หลักหน่วยก่อน ต่อไปหลักสิบ หลักร้อย และหลักพันนะคะ สำหรับข้อนี้หลักหน่วยคือเลขสามนะคะ สามคูณสามมีค่าเท่ากับ เก้านะคะ ดังนั้นใส่เลขเก้าไว้ให้ตรงกับหลักหน่วย ต่อไปสามคูณหลักสิบคือสามคูณหนึ่ง สามคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับ สามนะคะ ใส่เลขสามให้ตรงกับหลักสิบ ต่อไปสามคูณในหลักร้อยคือสามคูณศูนย์ สามคูณศูนย์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ ไม่ว่าอะไรที่จะคูณกับศูนย์นะคะ จะได้ศูนย์เสมอนะคะ ดังนั้นสามคูณศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ ใส่เลขศูนย์ไว้ให้ตรงกับหลักร้อย ต่อไป สามคูณในหลักพันคือสามคูณกับ สอง สามคูณสองมีค่าเท่ากับ หก ใส่เลขหก ไว้ให้ตรงกับหลัก พันนะคะ ใส่ลูกน้ำด้วยห้ามลืมนะคะ ต่อไปดังนั้น สองพันสิบสาม คูณด้วยสามมีค่าเท่ากับ หกพันสามสิบเก้า นะคะ ขีดเส้นขั้นสองเส้นนะคะ และ เขียนตอบตเป็นเลข ไทย หกพัน สามสิบ เก้า ต่อไปตัวอย่างข้อที่สอง เป็นตัวอย่าง ข้อที่หนึ่งและข้อที่สองเป็นตัวอย่างแบบการคูณแบบที่ไม่มีการทดนะคะ ซึ่งอันนี้คุณครูทบทวนให้ฟัง ซึ่งไม่ยากนะคะ ข้อที่สองโจทย์มีอยู่ว่า สี่พั สามร้อยสิบสอง คูณ สอง ตัวตั้งคือ สี่พันสามร้อยสิบสอง และตัวคูณคือ สอง นะคะ ตัวคูณเนี่ยจะเขียนให้ตรงกับหลักหน่วยนะคะ เหมือนเดิมเริ่มคูณที่หลักอะไรก่อนคะ เริ่มคูณที่หลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยคือเลข สอง สองคูณสอง มีค่าเท่ากับ สี่ ดังนั้นเขียนเลข สี่ ไว้ตรงหลัก หน่วยนะคะ ต่อไป สองคูณในหลักสิบ คือ สองคูณกับ หนึ่ง สองคูณหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง นะคะ ดัง สองคูณหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง เขียนเลข สอง ไว้ให้ตรงกับหลัก สิบ ต่อไป สองคูณกับหลักร้อย คือ สองคูณสาม สองคูณสาม มีค่าเท่ากับ หก นะคะ ดังนั้นเขียนเลข หก ไว้ตรงกับหลัก ร้อย ต่อไป สองคูณในหลักพัน สองคูณหลักพัน คือ สองคูณกับ สี่ สองคูณสี่ มีค่าเท่ากับ แปด เขียนเลข แปด ไว้ตรงกับหลัก พันนะคะ เขียนเลข แปด ไว้ตรงหลักพัน ดังนั้น สี่พันสามร้อยสิบสอง คูณด้วย สอง มีค่าเท่ากับ แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งไม่มีการทดนะคะ ก็ ง่ายๆนะคะ ดังนั้น จะ ให้ผิดนะคะ ขีดเส้นขั้นสองเส้นและต่ออบตเป็นเลขไทย แปดพันหกร้อยยี่สิบสี่ นะคะครูฝากการ ฝากทำแบบฝึกหัดนะคะ ฝากทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ สามพันสองร้อยสี่สิบ คูณด้วย สอง มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ลองหาคำตอบให้คุณครูดูหน่อยนะคะ โดยเขียน ลงในสมุดหรือว่ากระดาษก็ได้นะคะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วส่ง มาให้คุณครูดูทางไลน์นะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างที่สามจะเป็นการคูณที่มีสี่หลัก แล้วมีการทดด้วยนะคะ ตัวอย่างข้อที่สามโจทย์คือ ห้าพันสี่สิบสี่ คูณ สี่ ตัวตั้งคือ ห้าพัน ห้าพันสี่สิบ สี่ ห้าพันสี่สิบสี่ ตัวคูณคือ สี่ นะคะ ตัวคูณคือ สี่ เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะคะ เริ่มคูณที่หลักหน่วยนะคะ เริ่มคูณที่หลักหน่วยก่อน หลักหน่วยคือสี่นะคะ สี่คูณสี่มีค่าเท่ากับ สิบหกนะคะ ดังนั้นให้เขียนเลขหกไว้ที่หลักหน่วยและทดหนึ่งไว้ที่หลัก สิบ นะคะ สี่คูณสี่มีค่าเท่ากับสิบหก ใส่เลขหกไว้ตรงหลักหน่วยและทดหนึ่งตรงหลักสิบ ต่อไป สี่คูณในหลักสิบคือสี่คูณสี่ สี่คูณกับสี่มีค่าเท่ากับ สิบหก สิบหกบวกทดอีกหนึ่ง สิบหก บวกทดอีกหนึ่งมีค่าเท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นเขียนเลขเจ็ดไว้ตรงหลัก สิบและทดหนึ่งตรงหลัก ร้อยนะคะ สี่คูณสี่มีค่าเท่ากับสิบหกบวกทดอีกหนึ่งมีค่าเท่ากับสิบเจ็ด ใส่เจ็ดตรงหลักสิบและทดหนึ่งตรงหลักร้อย ต่อไป สี่คูณในหลักร้อยคือสี่คูณกับศูนย์ สี่คูณกับศูนย์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ แต่ว่ามีทดอยู่หนึ่งนะคะ ดังนั้นหลักร้อยมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นะคะ เอาใหม่อีกครั้ง สี่คูณหลักร้อยคือสี่คูณกับศูนย์ สี่คูณกับศูนย์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ สี่คูณกับศูนย์มีค่าเท่ากับศูนย์ แต่ว่าหลักร้อยมีทดอยู่หนึ่งนะคะ ดังนั้นหลักร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อไปสี่คูณในหลักพันคือสี่คูณกับห้า สี่คูณห้ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบนะคะ สี่คูณห้ามีค่าเท่ากับยี่สิบ ใส่เลข ศูนย์ไว้ตรงหลักพัน และใส่เลขสองตรงหลัก หมื่น นะคะ ห้าพันสี่สิบสี่คูณสี่มีค่าเท่ากับ สองหมื่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ต่อออกมาตอบเป็นเลขไทย สองหมื่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ในการเขียนผลคูณแต่ละหลักนะคะ ให้เขียนให้ตรงหลักหน่วย ให้เขียนให้ตรงหลักนะคะ หลักหน่วยเขียนให้ตรงหลักหน่วย หลักสิบก็ให้ตรงกับหลักสิบ หลักร้อยก็ให้ตรงกับหลักร้อย และหลักพันก็ให้ตรงกับหลักพัน โดยเขียนตัวบรรจงนะคะ ต่อไปตัวอย่างข้อที่สี่ ตัวอย่างข้อที่สี่ก็ยังเป็นการคูณ ที่มีแบบที่มีการทดนะคะ โจทย์คือ แปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม คูณกับห้า ตัวตั้งคือ แปดพัน ห้าร้อยสี่สิบสาม ตัวคูณคือ ห้า นะคะ เหมือนเดิมคือเริ่มคูณที่หลักอะไรก่อน เริ่มคูณที่หลักหน่วยคือห้าคูณกับสาม ห้าคูณสามมีค่าเท่ากับ สิบห้า ใส่ห้า ในหลักหน่วยและทดหนึ่งในหลัก สิบนะคะ ต่อไป ห้าคูณในหลักสิบคือห้าคูณกับสี่ ห้าคูณสี่มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ อย่าลืมบวกทดอีกหนึ่งนะคะ ห้าคูณสี่มีค่าเท่ากับยี่สิบบวกทดอีกหนึ่งเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดให้ใส่หนึ่งตรงเลขหลัก ให้ใส่หนึ่งตรงหลักสิบ และทดสองตรงหลัก ร้อยนะคะ ห้าคูณสี่มีค่าเท่ากับยี่สิบบวกทดอีกหนึ่งมีค่าเท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งตรงหลักสิบและทดสองตรงหลักร้อย ต่อไปห้าคูณกับหลักร้อย ห้าคูณหลักร้อยคือห้าคูณกับห้ามีค่าเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าคูณกับห้ามีค่าเท่ากับยี่สิบห้าบวกทดอีกสองเป็น ยี่สิบเจ็ด นะคะ ยี่สิบเจ็ด ดังนั้นใส่เลขเจ็ดตรงหลักร้อยและทดสองตรงหลัก พันนะคะ ห้าคูณกับห้า มีค่าเท่ากับยี่สิบห้าบวกทดอีกสองเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดตรงหลักร้อยและทดสองตรงหลัก พันนะคะ ต่อไป ห้าคูณในหลักพันคือห้าคูณกับแปด ห้าคูณกับแปดมีค่าเท่ากับ สี่สิบนะคะ ห้าคูณกับแปดมีค่าเท่ากับสี่สิบ บวกทดอีกสอง สี่สิบบวกทดอีกสองคือมีค่าเท่ากับ สี่สิบสองนะคะ สี่สิบสอง ใส่เลขสองตรงหลัก พันและใส่เลขสี่ตรงหลัก หมื่น นะคะ ดังนั้น แปดพันห้าร้อยสี่สิบสาม คูณกับห้ามีค่าเท่ากับ สี่พันสองร้อย ขออภัยค่ะ สี่หมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะคะ ต่ออบตเป็นเลขไทย สี่พัน สี่หมื่นสองพัน เจ็ดร้อย สิบห้า นะคะ ข้อใด แบบฝึกหัดข้อใดที่มีการทดนักเรียนต้องทดมาให้คุณครูเห็นด้วยนะคะ ให้คิดด้วยตนเองไม่อนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลขเด็ดขาดนะคะ คุณครูฝากแบบฝึกหัดข้อที่สองนะคะให้เรียนลองทำดูโจทย์คือ หกพันเจ็ดสิบห้า คูณกับหกนะคะเหมือนเดิมให้ทำลงในกระดาษหรือในสมุด ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์นะคะ หากใครที่ทำแบบฝึกหัด เสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียน ลองทำใบงานนะคะทำใบงานฝึกทำในใบงานแล้วก็ หรือหากใครทำในใบงานเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือคณิตศาสตร์ เล่มนี้ ได้เลยนะคะ